ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รำมรดกไทยนะคะก็
ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง
รีบโทรมานะคะเวลาเหลือไม่ได้เยอะอะไรนะคะในช่วงเบรกนี้นะคะทักทายหลายท่านเลยนะคะที่เข้ามาแต่แรกคุณพงษ์ครับนะคะ
ครับ อืม
พี่ตู่ลันทรายค่ะแล้วก็พี่ณรงค์สวัสดีอาจารย์ด้วยพี่ศักดิ์ชัยพี่เทิดชัยสวัสดีอาจารย์นะคะแล้วก็คุณพี่โนไทยคุณพี่บัณฑิตนะคะพี่โนไทยบอกว่าทางรายการน่าจะนำพระใหม่ๆมาแจกแฟนๆทางรายการบ้าง
ครับ พระใหม่เหรอ
อาจารย์ว่าไง
<laughs>
อาจารย์ว่าไง เอาน่า
ฮะ
ก็เดี๋ยวมาเล่นเกมเล่นอะไรกันก็ได
เอาได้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 เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวนำมาแจก
้ ใช่ไหม โอกาสหน้าใช่ไหม ได้ค่ะ
วันละสองสามองค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าองค์เดียวก็ได้
อ่า
องค์เดียวก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ารายการเราอยู่อีกนาน
นะวันละองค์วันละองค์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมนะคะอ่ะ
แจกวันละหลายองค์เจ๊งพอดีเลย <laughs> ได้ครับได้ครับรับปากรับปากอืม
<laughs> ก็ อ่าสัปดาห์ละองค์หรือ ครั้งละองค์ก็ได้อาจารย์รอบละองค์ดีกว่านะคะเพื่อที่ได้มาร่วมสนุกกันนะคะอ่ะ
อ่ะ อ่ารอบละองค์รอบละองค์ได้ครับได้ครับ จ้ะ
ปรกไตรมาสอุสั้นหลวงปู่ทิมค่ะ
สองถึงสามหมื่นบวกลบนะครับ
ค่ะสองสามหมื่นบวกลบนะคะ
ครับ
ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งตอนนี้เปิดสายแล้วโทรมาได้เลยนะคะอ่าพี่อโนไทยอาจารย์ตอบแล้วนะคะเดี๋ยวน่าจะ
ครับ ครับ
อาจารย์จะคัดสรรมาแล้วกันนะคะพี่บัณฑิตบอกว่าพระ ส่งน้ำพิมพ์ซุ้มแจกันหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า
อืม
ปีสองสี่เก้าศูนย์ยุคแรกค่ะอาจารย์
เอ่อส่งน้ำนะครับส่งน้ำหลวงปู่เฮียงเนี่ยน่าจะอยู่หลักหมื่นต้นๆนะครับ
หมื่นต้นๆ
ครับ
นะคะอ้าวยังไงแล้วมีสายก็รีบโทรกันเข้ามานะคะตอนนี้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคูณสองห้าหนึ่งสองค่ะ
ใช่ครับ อืม เหรียญหนึ่งสองนะครับแล้วแต่ความสวย ถ้าสวยเนี่ยถ้าพอสวยเนี่ยนะถือว่าอยู่ในสภาพดีเนี่ยสตาร์ทที่หนึ่งแสน
อืมรุ่นแรกนะคะ
นะ ใช่ครับสตาร์ทที่หนึ่งแสนสวยแชมป์เลยก็สองแสน
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยหลักหมื่นก็มีเยอะนะครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยอืม
งั้นอย่างนี้ คำว่าไม่สวยของอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์เนี่ยไม่สวยเลยเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
เอาเป็นว่าถ้าสวยแชมป์เลยราคาถึงสองแสนเนี่ยนั่นก็คือพระที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
perfect อืมอืมอืม
อืม
ไม่มีจุดเลยที่จะหักลบ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผิวพรรณดีจมูกโด่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ไม่ผ่านการใช้นะครับใส่ซองไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มรับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะสาย สายแรกเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับเอออาจารย์นิยม เจ้าคณะตำบลหนองไม้แดงวัดอู่ตะเภามีไหมครับ
เจ้าคณะตำบลหนองไม้แดง เป็นเหรียญเหรอครับคุณอา
เหรียญครับ
ไม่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 ค่อยได้ยินนะครับคุณอาผมว่าแม่นยังไม่ไม่อืม
วัดอูตะ วัดอูตะเภาครับ
ครับผม ยังไม่น่าเล่นนะคุณอา หรืออาจจะเล่นในพื้นที่อย่างเงี้ยแถบนู้นแถบโซนโซนแถบระยองแถบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ค่ะ ค่ะ คุณอายังอยู่ค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะค่ะ ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ อ่ะวางแล้วนะคะ
นะ
เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อย
โบสถ์น้อยรุ่นแรกแสนกว่าบาทนะครับ
อืม แสนกว่าบาทนะคะ
ครับ
อ่า นะคะ อ่ะ ตอนนี้เปิดสายค่ะ เวลาเหลืออีก เก้า นาทีโดยประมาณ
โอ้ยเหลืออีกเยอะนะครับไปเรื่อยๆอืม
นะคะ อ่ะ ยังไงแล้วโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ณ ตอนนี้เหรียญลง แล้วก็สามารถส่งข้อความมานะคะ ใครมีความสนใจที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยดูพระ ส่งพระมาหาอาจารย์ได้เลยนะคะ
ครับ
สมเด็จ
สะดุ้งกลับ
สะดุ้ง เอวเล็ก
เอวเล็กเขาตะเข่านะครับถ้าเป็นพิมพ์เอวเล็กเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าพัน จนถึงหมื่นเศษๆ
อืม
นะแล้วแต่สภาพนะครับ
ค่ะ แล้วแต่สภาพนะคะ ส่งเอส
อืม
เอ็ม เอส มาแบบนี้ได้ค่ะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะหรือว่าโทรเข้ามา
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ด
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
หกหนึ่ง นะคะส่งข้อความมาได้นะตอนนี้นะ ก็ยังกำลังเปิดไลฟ์อยู่ด้วยนะคะ
อืม
อ้าว นะส่งข้อความมาได้เลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางอีกแล้ว
อ้าว ไปไหนอาจารย์
ร้อยเอ็ดนะครับพรุ่งนี้เจอกันร้อยเอ็ดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่โซนอีสาน
อ๋อ ค่ะ
นะพวกกาฬสงกาฬสินธุ์อะไรอย่างเงี้ยแวะมาหาได้เลย
อืม มีงาน
นะครับ มีงานประกวดพระเครื่องแล้วก็งานพลีมวลสารของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับทำเหรียญพระอาจารย์ต้อมนั่นแหละทำไว้แจกนะครับไม่ได้มีจำหน่ายนะครับรุ่นนี้ไม่ได้มีจำหน่ายทำไว้เป็นของรางวัลงานประกวดปีหน้าเนี่ยจะเป็นงานของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยงานใหญ่ที่สุดนะครับ
ที่ ค่ะ อ่า อืม
นั่นจะนำไปเป็นของรางวัล
ค่ะ อ่ะ สายต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเรียนถามว่าหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวัน
อืม
นะครับ เป็นพระกิ่งทองคำ
ครับ
เล่นหากันไหมครับ
ปีอะไรครับพี่
มีไม่ทราบปีครับ
<laughs> เป็นพระกลิ่งเหรอ
ครับกิ่งทองคำครับ
พุทธานิโยเดี๋ยวนะ
ครับ
พระกลิ่งทองคำหลวงพ่อพุธ
ค่ะ
มันมีหลายแบบเนาะเป็นคล้ายๆดีดดีดน้ำมนต์หรือเปล่า
ไม่เป็นกิ่งองค์โตๆนิดหนึ่งอ่ะ
อืม เอาอย่างนี้นะครับถ้าเป็นของหลวงพ่อพุธเนี่ยวัตถุมงคลของท่านเนี่ยไม่ค่อยแพงมากนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะบวกจากราคาทองมาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ที่ที่ทราบมาเนี่ยว่าองค์ที่ท่านที่ทำเนี่ยมีเก้าองค์หรือสิบองค์เนี่ย
โหถ้าอย่างนั้นไม่ผมไม่แน่ใจถ้ามีถ้ามีน้อยๆเก้าองค์สิบองค์เนี่ย
น่าจะแพง
ครับ
อืมบางครั้งเนี่ยจำนวนน่ะจำนวนน้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะ
คือผมได้รับมาจากนักการเมืองทางด้านของกษัตริย์พวกไก่อะไรนะพวกโคราชแถบนั้นเขาว่าลูกศิษย์
อืม ครับน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ผมว่าน่าจะมีสักสองบาทได้ไหมสองบาทสามบาทได้ไหม
ไม่ไม่ถึงน่าน่าจะประมาณเกือบเกือบสองบาทนะครับ
เกือบเกือบสองบาทใช่ไหม
ครับ เห็นบอกมีรุ่นเดียวไม่ใช่เหรอ
อืมพระพุทธเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อในช่วงหลังอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณอาส่งรูปถ่ายมาดูหน่อยได้ไหม
ผมถ้าเอาไปถ้าให้ไปดูนี่ผมคงเอาตัวไปให้ดู
ครับคุณอาอยู่ไกลไหมครับ
ผมอยู่แถวๆเนี้ยหาเวลาว่างๆจะไปเจอคุณเนี่ย
อ๋อได้ครับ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 
เออแล้วอีกอันหนึ่งครับแล้วก็ หลวงพ่อพุธรุ่นแรกเนี่ยนะฮะเนื้อนวะเนี่ยยังไง
ครับ เอ่อก็อยู่ประมาณสักห้าพันจนถึงค่อนไปทางปลายๆเกือบเกือบหมื่นอย่างเงี้ย
เพราะมันฟังไปปลายเกือบหมื่น
ครับ
นะฮะอ๋อมีแค่นี้เออแล้วขอถามอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นึกไม่ออกแล้วเดี๋ยว นึกนึกนึกไม่ออก เออตอนนี้ตอนนี้พระสมเด็จเป็นไงราคาตกลงไหมครับ
สมเด็จไม่ค่อยตกนะครับเบญจภาคีไม่ค่อยตก
เออแล้ว
ส่วนใหญ่จะไปตกพวกพระเกจิพระอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วพระรอดนี่แหละครับ
เห <coughs> มือนเดิมทุกอย่างครับ
ทุกพิมพ์นะฮะ
ทุกพิมพ์ครับ
เหรอแล้วพระรอดชนิดที่เรียกว่ายังไม่ได้ล้างคราบดินเลยเนี่ย
ครับ ก็ต้องเอามาดูครับต้องเอามาดูว่าความสมบูรณ์มันเป็นยังไงมีบิ่นมีอะไรนิดๆหน่อยๆไหม
ไม่มีบิ่นไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อืม โอ้ถ้าอย่างนั้นนะครับก็ก็ถือว่าได้ราคานะครับสตาร์ทที่หนึ่ง
ประมาณ
หนึ่งล้านขึ้นนะครับ
ดึงล้านขึ้นคุณรับไหม
รับครับรับครับ
คุณรับนะ
ครับ
เอาเตรียมตัวไว้ให้ดีหาเงินไว้ให้เยอะผมมีหลายองค์
<laughs> ได้ครับได้ครับขอให้แท้อย่างเดียว
นะ
ขอให้แท้อย่างเดียวครับ
เอ่อถ้าคุณรู้จักผมคุณก็จะรู้ว่าผมแท้แค่ไหน
ครับได้ครับได้ครับ
ผมรับมาสามตระกูลน่ะ
ได้ครับได้ครับ
พระอันนี้อยู่ในบ้านมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่า
ครับ
<laughs> ตั้งแต่บามหาผันรู้จักบามหาผันไหม
บามหาผันเหรอ
ครับรู้จักไหม
ไม่เคยได้ยินครับคุณอา
นี่แหละบามหาผันเนี่ยแหล่งรูปพระรุ่นแรกของสมเด็จกับพระรอดอยู่ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
อืม อืม
ครับก่อนก่อนท่าพระจันทร์อีกครับ
ครับได้ครับถ้ามีโอกาสเรียนเชิญนะครับคุณอาครับ
เออผมกำลังหาเวลาอยู่เนี่ย
ครับได้ครับผม
เออปีนี้ผมจะปล่อยพระแล้วเพราะผมเจ็ดสิบแปดแล้ว
ได้ครับได้ครับคุณอาครับ
เออ
ครับ
คุณเห็นพระผมเนี่ยคุณเตรียมเงินไว้ให้เยอะเหอะ
ได้ครับได้ครับ
เออ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะอ่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องห่วง
อาจารย์พร้อมอยู่แล้ว
นะครับขอให้มานะครับ
นะคะ อ่ารูปเหมือนใบโพธิ์เนื้อเกสรหลังยันยังหลังยันตรีลุงปุโตะ
อืม อ่าใบโพใบโพเกสรหลังยันตีหมื่นต้นถึงหมื่นกลางๆนะครับอืม
ค่ะ พี่อโนไทยถามบอกว่า
เอ้ยหมื่นหมื่นต้นๆนะครับประธานโทษประธานโทษใบโพรูปเหมือนอ่าหมื่นต้นหมื่นสองหมื่นสามสามหมื่นอยู่ประมาณนี้นะครับอืม
หมื่นต้น อ่ะโดยประมาณนะคะพี่อโนไทยถามบอกว่าสมเด็จพิมพ์รัศมีกลุคลองขอมเนื้อผงสีขาวปีสองสี่หกศูนย์ค่ะอาจารย์
ของขอมไม่ค่อยแพงนะครับถ้าเป็นเนื้อผงก็อยู่ประมาณหมื่นเศษๆนะครับ
ค่ะเหรียญหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาวบ้านโป่งรุ่นแรกค่ะ
อืม ผมว่าน่าจะยังเงียบๆนะ
อันนี้เงียบๆใช่ไหม
น่าเงียบๆนะครับอาจจะเล่นกันในพื้นที่
อ่า อ๋อนะคะอ่ะยังไงเปิดสายอยู่นะคะอ่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์คงจำผมได้นะเนาะ
จำได้ครับพี่วิชัยอืม
อ่าไอ้ตอนนี้เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ราคาเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ตอบใหญ่มันสวยไม่สวยอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
ถ้าสวยก็สตาร์ทตั้งแต่หนึ่งล้านขึ้นนะครับ
ร้านร้านเต็มสวยๆนะนะครับเบ่งได้เท่าไหร่เต็มที่อ่ะ
ครับผม สวยๆก็สามสี่ล้านนะพี่
อ๋อผมถึงหน้าหน่อยเดียวนั่นเองสองล้านได้ไหม
อ้า วสวยสึกหน้าอีก <laughs> ต้องต้องเอามาดูนะครับ พระ
หน้าหน้าหน้าทุกอย่างดีหมดแต่หน้าสึกไปนิดเดียว สักสองล้านเนี่ยผมว่าได้ไหม
ไม่น่า ไม่ได้ครับ
อันนี้ผมฮะ
ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้
ไม่น่าเป็นไปได้นะ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ
<laughs> พี่ถึงอาจารย์นะ
<laughs>
โทรไปทีไรอาจารย์ไม่อยากเจอผมเลยอ่ะ
มาก็อย่าแพงดิ
อ่าไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้ไม่เคยเจอเลยตั้งกระโดนเหรียญหลวงพ่อกลวยล้านแปดไม่ไม่เจอเลยนะ
โอ้โห
เป็นไง
ประสาทเสียเลยอ่ะ
เขาไม่ขายหรอกแหมโถเขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้านนะแหมอาจารย์
<laughs> ครับ
โอ้ ไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอก
<laughs> ได้ครับได้ได้
เออ
นะ
แฟนถามผมดิผมพี่เขยพี่ชายเขาอะพี่เมียเขาอะ เขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้านน่ะ
อืม ครับ
เขาจะขายอะไรเงินแค่นิดนิดหน่อยหน่อยเอาครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
อืม ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะราคานางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา
ยุคแรกหลักพัน
หลักพัน
ใช่ครับสี่ห้าพันถ้าสวยนะ
นะคะ อ่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ดูดูดีๆนะครับเก๊เยอะนะครับ
อันนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่พระสุพรรณนะครับ
อ่าอยากทราบราคาเหรียญหลวงพ่อคล้าย
อืม
วัดสวนขันรุ่นหนึ่งขอบเดียวนะคะแล้วก็สอง
สองขอบ
ขอบ
ขอบเดียวเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสักหมื่นกลางๆนะครับแต่ถ้าสองขอบเนี่ยสวยเลยเนี่ยสตาร์ทที่หนึ่งแสนเลยนะ
ค่ะ โอ้โหขยับเยอะอยู่นะ
ใช่ครับถ้าสวยนะครับถ้าสวยสตาร์ทที่หนึ่งแสน อืม
อืมนะคะ
จริงๆเหรียญพวกคล้ายรุ่นแรกเนี่ยไม่ว่าจะขอบเดียวหรือสองขอบเนี่ยดูไม่ยากหรอก
อ๋อ
อืม สังเกตดูด้านหน้านะดูเบื้องต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูวงนอกเขาอะไอ้วงนอกอะ
อืม
สันขอบนอก
ค่ะอาจารย์
ถ้าไม่มีรอยแตกอะอันตราย
อ่ะ ขอสายสุดท้ายค่ะเชิญค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ
ครับ
สายสุดท้าย
อาจารย์รันครับ
ครับผม
อาจารย์รันครับ
ได้ยินครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์รันครับ
ได้ยินได้ยินครับพี่พูดเลยครับพูดเลย
อ่าอ่าฮะผมอยากถามอาจารย์รันหน่อยครับว่าไอ เหรียญหลวงปู่ศุขอะครับเป็นเป็นเนื้อทองคำน่ะ หลวงปู่ศุขครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองตลาดครับ
ผักคลองมะขามเท่ามันไม่มีนะทอง
หลวงหลวงหลวงปู่หลวงปู่ศุขว่า
อ้าว
อืม สัญญาณหาย
อืม
เป็นเนื้อทองคำนะครับ
เอาอย่างนี้อ่ะ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วขออนุญาตส่งท้ายหน่อย
อ่ะ
ครับครับครับ
เหรียญทองคำไม่มีนะครับมะขามเท่ามีเนื้อเดียวมีเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟแล้วก็กระไหลทองเท่านั้นนะครับสองสี่หกหกไม่มีทองคำนะครับไม่มีเนื้ออื่นด้วย
ค่ะ
ครับ
โอเค หมดเวลาแล้วนะคะลา
หมดเวลาพอดี
ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ